สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเช่นเคยค่ะสำหรับราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือวันนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ราคายางพาราแต่ละชนิดในวันนี้จะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่นะคะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ราคายังทรงตัวอยู่นะคะ ส่วนราคาท้องถิ่น หกสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสามบาทแปดสิบแปดสตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก เก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น แปดสิบบาทแปดสิบแปดสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน แปดสิบแปดบาทสามสิบเก้าสตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดสิบเก้า สตางค์ค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่นนะคะ แปดสิบห้าบาทสามสิบเก้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดบาทเก้าสิบห้าสตางค์ ราคายังทรงตัวนะคะ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ ราคาทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทสี่สิบแปดสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ ราคายังทรงตัวค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้าบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดบาทสามสิบสองสตางค์ ราคายังทรงตัวเหมือนกันค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทสามสิบสองสตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนยางก้อนถ้วยเครป สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสี่สตางค์ ราคาก็ยังทรงตัวอยู่ค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทยี่สิบสี่สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางยางพาราในวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราคายังผันผวนนะคะ แต่ช่วงนี้เริ่มที่จะมีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ราคายังทรงตัวก็ถือว่าดีนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะ